วันนี้ผมอยู่ที่วัดสายไหมนะครับ วันนี้จะพาไปชมเครื่องรางประเภท ที่ป้องกันขับไล่เกี่ยวคุณไสยมนต์ดำนะครับ ที่หลวงพ่ออ๊อดเนี่ยวัดสายไหมเมตตาได้สร้างเป็นเครื่องรางให้ลูกศิษย์เนี่ยพกติดตัวสำหรับใครที่มีความกังวลใจเนาะไปต่างที่ต่างถิ่นนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้เรียกว่ามีดหมอของหลวงพ่ออ๊อดประธานิโก นี่คือมีดหมอของหลวงพ่ออ๊อดประธานิโกนะครับ ที่ออกให้บูชาในปี 2565 นะ ทำจากไม้คูนตายพายนะครับ ตรงปลายด้ามนะครับจะเป็นพ่อแก่นะครับ เป็นบรมครูของทุกๆศาสตร์เนาะใครที่บูชาพ่อแก่นะครับบรมครูทางด้าน ศาสตร์ศิลป์การดนตรีนะครับ รวมถึงศิลปะวิชาต่างๆนะความพิเศษนะครับอยู่ก็คือที่ ใบมีดเป็นมวลสารสำคัญเลย ใบมีดอย่างที่บอกว่ามีความสำคัญก็คือเป็นมวลสารนะครับ ที่หลวงพ่อเนี่ยทำการสะสมปลูกเสก มากว่า 30 ปี เอามาหล่อหลอมมาเป็นใบมีดแล้วก็ใบมีดเนี่ยถูกเขียนว่า ด็อกเตอร์แล้วก็จุดรอพอจุดแล้วก็ออสก็คือหลวงพ่ออ๊อดพระครูโสพลภัทรเวชด็อกเตอร์นั่นเองนะครับ ทำจาก ไม้คูนตายพายนะครับ ไว้สำหรับป้องกันคุณไสย แก้เสนียดจันไรนะครับ สะท้อนสิ่งไม่ดี เอาไว้พกติดตัวเป็นเครื่องราง เราสามารถอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ พกติดตัวได้ มีดขนาดเล็กนะครับ ไซส์เล็กเนาะขนาดพกพานะ ถ้ามาดูขนาดเทียบกับไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเอาเฉพาะตัว เนื้อโลหะก็คือตัวมีด ประมาณ6เซนติเมตรนะแต่ถ้ารวมถึงปลายด้ามด้วยที่เป็นพ่อแก่นะครับ ก็คือประมาณ 12เซนติเมตรหรือ 5 นิ้วนั่นเองนะครับ สามารถพกพาติดตัวได้เป็นเครื่องรางเนาะ ไปต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็พกติดตัวไปได้นะครับอาราธนาบารมีก่อน แล้วก็ กราบก่อนเข้านอนนะครับ หรือขับรถเดินทางก็ให้คุ้มครองภัยเราได้นะครับ อันนี้คือของทางวัดสายไหมนะ ออกในปี 65 นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะบูชาเนาะ capture ภาพนะครับ capture ภาพวัตถุมงคลที่เราสนใจแล้วก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดหรือให้จัดส่งก็คือมีค่าจัดส่งนะครับ บวก 60 บาท